WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ WealthMeUp Podcast นะคะ ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานนะคะ เป็นรายการใหม่แกะกล่องเลยค่ะ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ ที่ตั้งใจทำขึ้นให้กับแฟนๆ Podcast โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็จะเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจของการใช้แรงทำเงินกับการให้เงินทำงานนะคะ ประมาณสัก สิบ สิบห้า นาทีไม่เกินนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปปรับใช้เลยสำหรับใครที่อาจจะลงแรงอยู่ด้วยการใช้แรงทำเงิน หรือว่าใครที่ลงทุนอยู่ด้วยการให้เงินทำงานนะคะ เรื่องแรกวันนี้จะพามาคุยเรื่องของ Grit นะคะ จี อาร์ ไอ ที นะคะ ซึ่งเป็นหนังสือที่เฟิร์นหยิบมาเมื่อสักก่อนจะล็อกดาวน์นะคะ แล้วก็ชอบมากอ่านเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็อ่านจบปุ๊บก็ตั้งใจสรุปนะคะ แต่ว่า วันนี้หนึ่งมิถุนายนเนี่ยนะคะ เพิ่งจะสรุป final ครบทั้ง สิบสาม บท หนังสือประมาณสัก สามร้อยหกสิบหก หน้านะคะ ผู้เขียนเนี่ยเขาเป็นอาจารย์จิตวิทยานะคะ จากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียนะคะ เขาเคยเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคลากรจากทาง White House World Bank นะคะ แล้วก็ทางทีมบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ด้วย แล้วก็ทีมอเมริกันฟุตบอลนะคะ แล้วก็เป็นวิทยากรให้กับบริษัทชั้นนำระดับโลกของ Fortune ห้าร้อย หลายแห่งทีเดียวนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถทีเดียวนะคะ ชื่อ Angela Duckworth นะคะ เขาจบ ประสาทวิทยาจาก Harvard นะคะ สำหรับปริญญาตรี ปริญญาโทเนี่ยไปจบประสาทวิทยาเหมือนกันที่ Oxford นะคะ แล้วก็ปริญญาเอกไปจบสาขาจิตวิทยานะคะ ที่เพนซิลเวเนีย ก็เลยเป็นอาจารย์อยู่ที่เพนซิลเวเนียนะคะ ทีนี้ Grit เนี่ยจริงๆมี สิบสาม บท เดี๋ยวลองดูนะคะว่าพอดแคสต์แรกนะคะสำหรับ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าจะเล่าได้กี่บทกัน มาดูบทแรกก่อนนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยความน่าสนใจคือ Grit เนี่ยถ้าเป็น verb เนี่ยก็อาจจะหมายถึงการขบกัดฟันขบกันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือถ้าเป็นนามก็เหมือนอาจจะหมายถึงหินเศษหินดินทรายอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าดูนิยามของความตั้งใจของผู้เขียนแล้วเนี่ยเขาบอกว่า grit เนี่ยมันมาจาก G R Y T T E นะคะ เป็นภาษาอังกฤษโบราณ และแปลว่าความทรหดค่ะ บทแรกเขาก็เลยพูดถึงว่าความทรหดเนี่ยกับพรสวรรค์มันต่างกันไหม ซึ่งเขาตั้งประเด็นได้น่าสนใจทีเดียวนะคะ บอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยประสบความสำเร็จสูงมากเนี่ยมีอยู่สองรูปแบบด้วยกัน แบบแรกเลยค่ะ เป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็สามารถฟื้นจากความล้มเหลวได้เร็วนะคะ ลองคิดดูว่าเอ๊ะใครเป็นคนแบบนี้บ้าง และแบบที่สองค่ะ เป็นคนที่เข้าใจลึกซึ้งเลยว่าตัวเองต้องการอะไร ซึ่งสองแบบนี้นะคะบางคนก็อาจจะมีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งคือทำงานหนักหรือบางคนก็เข้าใจรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไรนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีทั้งสองแบบเลยก็ได้นอกจากนี้ค่ะบทแรกเนี่ยยังแบ่งนะคะความหมายของศักยภาพกับการนำไปใช้เนี่ยว่าต่างกันเขาบอกว่าศักยภาพหรือพรสวรรค์เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะแต่การนำศักยภาพไปใช้ต่างหากถือว่าเป็นความทรหดนะคะซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งคนเราเกิดมาอาจจะมีความสามารถไม่เหมือนกันมีเนื้อเสียงนะคะมีศักยภาพที่อาจจะแตกต่างกันตามแต่ประสบการณ์เรื่องของการเลี้ยงดูนะคะแต่การนำจุดนั้นแหละไปใช้คือความแตกต่างของคนสองกลุ่มนี้นี่คือสิ่งที่บทแรกอยากจะบอกว่าความทรหดกับพรสวรรค์เป็นคนละเรื่อง ทีนี้บทที่สองค่ะเขาก็เลยบอกว่าไอ้คำว่าพรสวรรค์เนี่ยแหละที่ทำให้ใครหลายคนไขว้เขวนะคะเพราะว่าถ้าไปดู research นะคะหลาย paper ทีเดียวเนี่ยจะบอกว่าคนที่มีความโดดเด่นกว่าคนอื่นๆเนี่ยจะมีสามคุณลักษณะค่ะ สิ่งแรกคือเขาจะมีพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดานะคะก็คือเป็นศักยภาพที่อาจจะติดตัวมาตั้งแต่เด็กเป็นประสบการณ์นะคะหรือว่าเป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของคุณพ่อคุณแม่ส่วนที่สองคือมีความกระหายมากเป็นพิเศษและส่วนสุดท้ายคือมีความสามารถในการทำงานหนักเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วสามส่วนเนี้ยหนึ่งในสามเนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งที่ติดตัวมาคือพรสวรรค์ที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องทำนะคะทั้งเรื่องความกระหายมากเป็นพิเศษกับความสามารถในการทำงานหนักดังนั้นเขาถึงบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทั้งความกระหายกับความสามารถในการทำงานหนักเนี่ยแหละสำคัญกว่าพรสวรรค์ที่ใช้สติปัญญาเพราะว่ามันกินพื้นที่ถึงสองในสามของคนที่ประสบความสำเร็จและโดดเด่นกว่าคนอื่นค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจคือโลกใบนี้ไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันอย่างถ้าเราเป็นหัวหน้างานนะคะเราเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าถ้าให้เลือกระหว่างคนหนึ่งที่เป็นคนขยันมากเลยกับอีกคนหนึ่งที่เป็นคนฉลาดมากๆเลยเราอยากเลือกใคร เชื่อหรือเปล่าคะว่าจริงๆแล้วบทสำรวจหลายครั้งเนี่ยบอกว่าคนที่เป็นหัวหน้างานหรือเจ้าของธุรกิจอยากเลือกคนขยันค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็มักจะเอนเอียงไปเลือกคนฉลาดเสมอนะคะเพราะว่าคนฉลาดเองเขาจะมีฉายแสงบางอย่างนะคะที่ทำให้คุณสมบัติอื่นๆเนี่ยถูกมองข้ามไปคนฉลาดเช่นอาจจะมีพรสวรรค์พิเศษประสบการณ์ที่ถือว่าโอ้โหไม่ธรรมดานะคะไปแข่งเวทีนู่นนั่นนี่มาอะไรเงี้ยเป็นต้นคือมีอะไรบางอย่างการันตีซึ่งนั่นพิสูจว่าเขาฉลาดเขาเก่งแต่ไม่ได้บอกนะว่าเขาขยันหรือเปล่า ซึ่งเขาบอกเลยนะคะว่าพอมีเรดาร์ไปพุ่งเป้าตรงที่ความฉลาดปุ๊บสิ่งบางอย่างที่นอกเหนือจากนั้นก็จะถูกทิ้งในที่มืดทันทีซึ่งสิ่งนั้นหนึ่งในนั้นก็คือความทรหดหรือความขยันนั่นเองค่ะนี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย โลกก็อาจจะไม่ได้ยุติธรรมมากนักแม้ว่าอยู่จะขยันแล้วก็ความขยันเองกับการมุ่งมั่นกระหายในสิ่งที่ทำเองจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าแค่พรสวรรค์แต่สุดท้ายหลายคนเลือกจากพรสวรรค์นั่นเองนะคะนั่นคือบทที่สองบทที่สามค่ะพูดถึงความพยายามนะคะบอกว่าจริงๆแล้วความพยายามให้ผลเป็นสองเท่าทีเดียวนะคะ โดยมีวิจัยเรื่องของ The Mundanity of Excellence นะคะหรือว่าความธรรมดาของความเป็นเลิศเนี่ยบอกไว้เลยค่ะว่าผลงานที่โดดเด่นเกิดจากทักษะและกิจกรรมเล็กๆเป็นสิบอย่างเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วความพิเศษเนี่ยมันเกิดจากเรื่องราวเล็กๆเท่านั้นเองและผลงานที่ดีเยี่ยมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ค่อยๆสั่งสมแล้วก็เพิ่มพูนจากการทำสิ่งที่ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะดังนั้นนะคะเมื่อเราเห็นนักกีฬาโอลิมปิกนะคะที่สี่ปีจะเจอกันครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้อาจจะเป็นห้าปีมาเจอกันครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากติดโควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็มักจะบอกว่าโหนักกีฬาคนนี้เก่งจังเลยมีพรสวรรค์จังเลยแต่เราลืมไปค่ะว่าตลอดสี่ปีที่เราไม่เห็นเขาเขาฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วก็ซ้อมด้วยความทรหดอดทนนะคะนับเป็นพันๆครั้งหรือบางครั้งเนี่ยเป็นหมื่นๆครั้งด้วยซ้ำกว่าจะมาแสดงศักยภาพให้เราเห็นและเราก็ไปตีความว่านั่นแหละคือพรสวรรค์แต่จริงๆนั้นคือความพยายาม ที่ให้ผลเป็นหลายเท่ามากกว่านะคะดังนั้นหนังสือเล่มนี้เลยบอกว่าถ้าเรานับพรสวรรค์เนี่ยไปคูณกับความพยายามสิ่งนี้แหละจะเรียกว่าทักษะคือยิ่งคุณมีพรสวรรค์ด้านเสียงที่ดีอยู่แล้วนะคะมีทักษะในการร้องเพลงอยู่แล้วนะคะพยายามไปฝึกร้องนะคะให้เราเนี่ยสามารถที่จะออกเสียงได้ถูกต้องหายใจได้ดีขึ้นนะคะหรือว่าสามารถที่จะเอ่อทำเสียงขึ้นลงได้ในเพลงแต่ละเพลงที่มีความยากความท้าทายนั่นก็คือทักษะแต่ถ้าทักษะเหล่านั้นที่เราใช้พรสวรรค์และความพยายามเนี่ยสร้างมันมาแล้วเนี่ยดันไปคูณกับความพยายามอีกหนึ่งรอบนั่นแหละถึงเรียกว่าความสำเร็จเห็นไหมคะว่าสุดท้ายเนี่ยความพยายามให้ผลเป็นสองเท่าจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีความพยายามแม้ว่าเราจะมีพรสวรรค์มากมายมหาศาลเลยสุดท้ายพรสวรรค์เหล่านั้นก็กลายเป็นศักยภาพที่ไม่ได้ถูกใช้แค่นั้นเองค่ะ บทที่สี่ของเรื่องนี้นะคะเล่าถึงความทรหดของแต่ละคนนะคะว่าเอ๊ะเรามีความทรหดมากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งสิ่งที่เขาตีความนะคะ Angela Duckworth เนี่ยบอกว่าความทรหดของคนเราเนี่ยมันเกิดจากองค์ประกอบสองอย่างด้วยกันอย่างแรกคือความหลงไหลนะคะหรือว่า passion นะคะอย่างที่สองคือความอุตสาหะค่ะเขาบอกว่าคนหลายคนทีเดียวนะคะที่มีความหลงไหลหรือ passion เนี่ยอาจจะทุ่มเทอย่างหนักนะคะให้กับสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขารู้สึกว่าอยากจะทำนะคะเพราะว่ามี passion คำนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะได้ยินบ่อยทีเดียวในช่วงที่ผ่านมานะคะแต่จะไปตกม้าตายตรงไหนรู้ไหมคะไปตกม้าตายตรงที่สุดท้ายเนี่ย เขามี passion แค่แป๊บเดียวค่ะคือ passion นั้นเนี่ยมันไม่ได้ยั่งยืนหรือคงทนเลยดังนั้นเนี่ยการทุ่มเทอย่างหนักให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า passion เนี่ยเป็นสิ่งที่หาง่ายมากค่ะแต่ว่าความยั่งยืนคงทนนะคะหรือว่าความอุตสาหะในการทำ passion นั้นให้ต่อเนื่องนั่นแหละเป็นสิ่งที่ยากมากๆนะคะดังนั้นใครที่ประสบความสำเร็จได้ก็แปลว่าหนึ่งเขามี passion ที่ชัดเจนแล้วและสองคือเขาเนี่ยนะคะมีความอุตสาหะใช้เวลาในการที่จะทำสิ่งที่รักได้นานเพียงพอนั่นแหละถึงเรียกว่าความทรหดที่แท้จริงนะคะ ซึ่งก็มีอีกหนึ่งงานวิจัยนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ค่ะเป็นงานวิจัยชีวประวัติบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ สามร้อยหนึ่ง คนนะคะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดไล่ไปจนถึงน้อยที่สุดเนี่ยนะคะในสามร้อยกว่าคนเนี้ยเขาบอกว่านัยยะหนึ่งที่น่าสนใจคือ ไอ คิว หรือความฉลาดเนี่ยมีส่วนสำคัญน้อยมากค่ะในการที่จะแบ่งคนที่ประสบความสำเร็จมากสุดกับคนที่ประสบความสำเร็จน้อยที่สุดแต่มีอยู่สี่อย่างด้วยกันนะคะที่แบ่งอัจฉริยะเหล่านั้นว่าทำไมบางคนถึงเป็นระดับท็อปและบางคนเป็นอัจฉริยะเหมือนกันนะแต่ว่าอยู่ระดับล่างๆนะคะ อย่างแรกเลยก็คือความเข้มข้นและจริงจังในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบบมองการไกลนะคะ keyword คือเรื่องของความเข้มข้นและจริงจังอย่างที่สองคือทำสิ่งใดโดยมีเป้าหมายชัดเจนนะคะแล้วก็ไม่ละทิ้งภารกิจต่างๆเพื่อไปทำสิ่งอื่นหรือว่าสิ่งที่แปลกใหม่หรือตื่นเต้นกว่านะคะ keyword ของเรื่องนี้คือมีเป้าหมายชัดเจนซึ่งเขาบอกว่าไอ้ความเข้มข้นและจริงจังบวกกับเป้าหมายที่ชัดเจนนี่แหละเขาเรียกกันว่า passion หรือความหลงไหลนั่นเองส่วนอีกสองข้อค่ะข้อที่สามคือความมุ่งมั่นทำสิ่งที่ตัดสินใจแล้วให้สำเร็จ และข้อสี่คือความอุตสาหะในการที่จะไม่ทิ้งแม้ว่ามีอุปสรรคในสิ่งที่เราทำก็ตามทั้งการมุ่งมั่นทำให้สำเร็จแล้วก็การไม่ทิ้งสิ่งที่ทำแม้จะมีอุปสรรคสองสิ่งนี้แหละเขาเรียกว่าความอุตสาหะดังนั้นเรื่องของคนที่ประสบความสำเร็จเองนะคะสิ่งสำคัญอาจจะไม่ใช่เรื่องของความหลงไหลเพียงอย่างเดียวแต่ต้องมีความมุ่งมั่นในการทำให้สำเร็จและที่สำคัญที่สุดคือไม่ทิ้งแม้จะเจอปัญหาอุปสรรคก็ตามแต่นะคะซึ่งนั่นแหละถึงเรียกว่าเป็นความทรหดที่แท้จริงค่ะ บทที่ห้านะคะของหนังสือเรื่อง Grit นะคะที่ Angela Duckworth เขียนไว้ก็คือความทรหดเนี่ยเติบโตได้นะคะมี growth ได้เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราเองเนี่ยเหมือนว่าอาจจะไม่ได้ถูกเลี้ยงมาให้จะต้องมี grit มีความทรหดมีความถึกอดทนอะไรแบบนี้เป็นต้นเขาบอกไม่จำเป็นเลยเพราะว่ามีงานวิจัยหลายชิ้นทีเดียวนะคะที่ระบุว่าความทรหดของคนเนี่ยบางทีก็ผันแปรไปตามวัยค่ะเช่นมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะที่เขาไปทดสอบคนอายุตั้งแต่สิบกว่าปีเนี่ยจนถึงหกสิบปลายๆนะคะพบว่า คนที่มีความทรหดมากที่สุดเนี่ยอายุ หกสิบ ปลายๆค่ะ แล้วคนที่มีความทรหดน้อยที่สุดเนี่ยอายุ ยี่สิบ ปี นั่นหมายความว่าเมื่อวัยวุฒิเราเพิ่มขึ้น วุฒิภาวะเราเพิ่มขึ้น พูดง่ายๆคือเราแก่ขึ้นเนี่ยแหละค่ะ มันก็จะทำให้ความทรหดเราเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน ซึ่งมันมีเหตุผลค่ะ เขาบอกว่ามันมี สี่ ปัจจัยนะ ที่ทำให้คนกลุ่มนี้มีความทรหดมากกว่าคนอื่น อย่างแรกเลยความสนใจ อย่างที่สองคือการฝึกฝน อย่างที่สามคือจุดมุ่งหมาย และอย่างที่สี่คือความหวังค่ะ ซึ่งสี่เรื่องนี้เนี่ยแหละนะคะ ที่เราจะมาคุยกันต่อใน episode ต่อไปนะคะ สำหรับ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ ส่วนวันนี้ keyword สำคัญก็คือทุกคนลองกลับไปถามตัวเองนะคะว่าเรามีความทรหดมากน้อยแค่ไหน เราเคยคิดหรือเปล่าว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเพราะเขามีพรสวรรค์ ถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณคิดผิดค่ะ เพราะว่าพรสวรรค์เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะคะ passion เองก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่ทำให้ใครต่อใครประสบความสำเร็จ แต่ทั้งพรสวรรค์และ passion นั้นถ้าปราศจากซึ่งการลงมือทำให้สำเร็จ แล้วก็ไม่ย่อท้อแม้เผชิญอุปสรรค รวมถึงทำสิ่งเดิมๆแบบนั้นได้นานๆเนี่ยนะคะ พรสวรรค์หรือว่า passion เหล่านั้นก็อาจจะเป็นแค่ศักยภาพที่ถูกใช้อย่างไม่เต็มที่ แล้วสุดท้ายบางครั้งอาจจะทำให้เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็หวังว่า Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าจาก WealthMeUp Podcast นะคะ จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกคนนะคะ หวังว่าจะนำกลับไปใช้ได้เพิ่ม grit ให้กับตัวเองเพื่อความสำเร็จที่รออยู่ตรงหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ